ไปดูคู่รักรักโลกกันบ้างนะคะอดีตคู่รักดีกว่ารักโลกรุ่นจิ๋วเต้ย
ค่ะรุ่นจิ๋วด้วย
จรินทร์พรกับอเล็กเรนเดลคู่นี้เลิกรากันไปแต่ทั้งสองยังยืนยันว่ามีความสัมพันธ์แบบเป็นเพื่อนกันได้แต่ล่าสุดค่ะเมื่อวันคล้ายวันเกิดของหนุ่มอเล็กเนี่ยสาวเต้ย
ค่ะ ใช่
จรินทร์พรได้ลงรูป happy birthday หลายคนเลยลุ้นว่าคู่นี้น่าจะรีเทิร์นกันได้หรือเปล่า
ลุ้นจริงๆ
ยังดูเคมีไปกันได้อยู่นะคู่นี้
เป็นคู่ที่ถูกลุ้นมากอีกคู่หนึ่งนะ
ใช่ค่ะรอลุ้นรีเทิร์นหนักมากสำหรับเต้ย จรินทร์พรและอเล็กเรนเดลค่ะโดยเฉพาะล่าสุดที่ฝ่ายหญิงเนี่ยได้ไปร่วมดินเนอร์ฉลองวันคล้ายวันเกิดของอดีตหวานใจอเล็กเรนเดลแถมยังได้โพสต์รูปพร้อมข้อความอวยพรลงในอินสตาแกรมด้วยค่ะเช่นเดียวกันกับหนุ่มอเล็กซ์นะคะก็มีการโพสต์รูปคล้ายๆกันด้วยแต่ก่อนที่แฟนคลับจะชูป้ายไฟเชียร์รักรีเทิร์นไปมากกว่านี้สาวเต้ยออกมาเบรกดังเอียดเลยทีเดียวบอกว่าที่โพสต์ใน IG เนี่ยเป็นการอวยพรในฐานะเพื่อนซึ่งเธอเองก็ไม่ได้มีของขวัญชิ้นพิเศษอะไรให้และแม้ว่าจะยอมรับว่าไปดินเนอร์ด้วยกันจริงนะคะแต่ก็ไม่ได้ไปกัน2คนจ้าเพราะว่างานนี้มีพี่สาวของฝ่ายชายเข้าไปด้วยและพี่สาวก็เป็นคนทำเค้กให้อเล็กซ์ไม่ใช่เต้ยนะพร้อมยืนยันถึงสถานะตอนนี้ว่าเป็นเพียงเพื่อนกันค่ะก่อนจะขอเลยว่าหลายคนที่มองว่าความรักของทั้งคู่จบลงเนี่ยเป็นเพราะว่านักแสดงสาวณิชา ณัฏฐณิชาเป็นมือที่3เนี่ยมันไม่ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็วันเกิดเนาะก็ happy birthday เฉยๆ
เป็นไงบ้างมีเค้กหรือมีของขวัญอะไรให้เขาไหมคะ
ไม่มีค่ะไม่มีเป็นรูปพี่สาวถ่ายไว้ค่ะ พี่สาวอเล็กถ่ายไว้ค่ะ
แต่ว่าเราไม่ได้แบบไปร่วมงานหรือไปร่วมอะไรค่ะ
<laughs>
ได้ไปไหม
ไป ค่ะ
เค้กไปให้นั่นแหละ
ไม่ได้เป็นร่วมงานค่ะแค่กินข้าวเฉยๆพี่สาวเขาก็อยู่ด้วยพี่สาวทำให้ค่ะสงสารน้องค่ะคือเรื่องนี้แบบไม่เกี่ยวกับณิชาจริงๆแล้วก็เต้ยกับอเล็กไม่มีมือที่สามจริงๆค่ะ
ไม่มีมือที่สาม
ไม่ ไม่ต้องของที่ตรงนี้เบามากในงานเขาเสียงดัง
เอาเห็นเสียงดัง อ๋อเขาไม่มีมือที่3จริงๆนะคุณส่วนว่าความสัมพันธ์ของเต้ยอเล็กเนี่ยเป็นเพื่อนกันนะคะคุณผู้ชมยังไม่มีอะไรคืบหน้าไปมากกว่านี้
ค่ะ ยังรุ้นไม่ขึ้น
ก็ลุ้นกันต่อไปแล้วกันเราก็ลุ้นเหมือนกัน